สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยหกสิบห้า ประเด็นสาระในคลิปนี้คงมาจากคำถาม จากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนหลายท่านนะครับ คือในระยะนี้เนี่ยเป็นระยะแห่งการออกดอกของทุเรียน ประเด็นในส่วนของปัญหาที่ได้มีการสอบถามกันมาก นั่นก็คือ กรณีทุเรียนที่มีการพัฒนาตาดอกมาตั้งแต่ช่วงปลายตุลามาถึงต้นเดือนพฤศจิกายนก็มีการทยอยดอกออกมาแล้วก็หยุดชะงัก ถึงณเวลานี้เราก็อยู่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนจะเข้าสู่ปลายเดือน เพราะฉะนั้นกรณีดอกที่ ทำท่าจะมีการพัฒนาแล้วก็หยุดชะงัก เราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร และ ประเด็นที่เป็นคำถามนั้นก็คือเราจะจัดการน้ำอย่างไร เพราะในช่วงนี้เนี่ยกระแสลมก็ค่อนข้างจะแรงอากาศก็เย็น ความชื้นในอากาศนั้นก็เริ่มน้อยลง สิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนนั้นเป็นประเด็นตอบคำถามกรณีเรื่องของการจัดการที่จะ เกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำเพื่อการส่งเสริมการออกดอก เราต้องย้อนกลับมาดูก่อนนะครับว่า ในพฤติกรรมการออกดอกของทุเรียนที่ผ่านมา จะมีการพัฒนาตาดอกอาจจะหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ตาม นี่เป็นกระบวนการโดยธรรมชาติของทุเรียน เราจะสังเกตว่าในหลายๆปีนั้นเขาจะมีลักษณะการพัฒนากลุ่มตาครั้งที่หนึ่งแล้วก็ชะงักเมื่ออากาศไม่เอื้ออำนวยพอมาครั้งที่สอง ยังมีสภาวะฝนตกยังมีความชื้นยังมีอากาศร้อนเขาก็จะชะงักอีก และ พอมาถึงในระยะที่สามนั่นหมายความว่าทุกอย่างพร้อมคือสภาพใบพร้อมต้นพร้อมสิ่งแวดล้อมพร้อมเขาก็จะออกดอกเป็นชุดใหญ่ ในส่วนของสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรนำมาเปรียบเทียบกับในปีที่ผ่านมาผมอยากจะนำเรียนว่าในปีที่ผ่านมานั้นเรานำมาเปรียบเทียบไม่ได้นะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้วนั้นถือเป็นความผิดปกติอันเนื่องมาจากลมหนาวมาตั้งแต่ในช่วงของเดือนตุลาคม แต่สำหรับปีนี้ ลมหนาวหรืออากาศภาวะที่เอื้ออำนวยต่อการออกกลับมาในช่วงสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤศจิกายน หรือกลางเดือนมาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงระยะของการที่เราจะเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอก และก็จะเป็นดอกโดยชุดธรรมชาติ ประเด็นนั้น เรามาดูเรื่องของการจัดการน้ำ ผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าในหลายๆท่านเนี่ย มีการคุมน้ำ หมายความว่าท่านบังคับน้ำเพื่อให้ทุเรียนเครียด หลังจากนั้นท่านก็มีการให้น้ำในระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างเรียกว่าโชยน้ำมา การปฏิบัติเช่นนั้นกลับพบว่าการพัฒนาตาดอกก็ยังไม่สามารถที่จะออกมาได้เป็นกลุ่มใหญ่ ประกอบกับในช่วงสัปดาห์นี้มีกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงอากาศที่ค่อนข้างจะเย็น ดังนั้น คำถามก็คงจะ สรุปตรงที่ว่าแล้วเราจะให้น้ำอย่างไร เราก็คงอธิบายได้นะครับว่าในเรื่องของการจัดการน้ำ เราคงจะต้องเข้าใจว่าการให้น้ำในปริมาณที่มาก และเว้นห่าง ในสภาวะที่ทุเรียนผ่านความเครียดมาแล้ว จะเป็นการกระตุ้นหรือเป็นการส่งเสริมให้ตาดอกนั้นเคลื่อนตัวได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้น เราก็คงอธิบายว่าณเวลานี้ที่ท่านถามว่าจะให้น้ำอย่างไรก็คือต้องให้มากทีนี้ในคำว่าให้มากนั้นในความหมาย หมายถึง พี่น้องเกษตรกรจะต้องกลับไปวัดหรือไปเทียบดูว่าใน ช่วง ฤดูกาลที่ผ่านมา ในช่วงระยะของการเร่งการเจริญเติบโตในระยะผลท่านให้น้ำเต็มที่เท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นในส่วนของณเวลานี้การให้น้ำก็จะต้องเป็นการกระตุ้นหรือให้น้ำในปริมาณที่มาก ก็คือให้เท่ากับ ในช่วงที่เราให้น้ำเพื่อบำรุงผล แต่เป็นการให้ครั้ง หนึ่งและเราก็จะเว้นห่าง ในคำว่าเว้นห่างนั้น เราก็จะไปดูประเด็นที่ว่าอาจจะเป็นสามวันบ้างสี่วันบ้างหรือห้าวันแล้วแต่ให้ดูตรงนี้ครับว่าในช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าเนี่ยใบทุเรียนมีอาการสลด เมื่อใบทุเรียนมีอาการสลดเราก็จะทำการให้น้ำในวันถัดไป ในปริมาณที่มากเป็นครั้งที่สอง หรือในอีกกรณีหนึ่ง เราให้น้ำไปแล้วปรากฏว่า เขา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราก็จำเป็นที่จะต้องทำการ กระตุ้นหรือส่งน้ำเป็นครั้งที่สองเมื่อหลังจากครั้งที่สองแล้วเราก็จะพ่นปัจจัยไปดึงดอก นี่คือแนวทางการจัดการในเวลานี้นะครับ กรณีสาเหตุที่ผ่านมา ทำไมตาดอกเขา มาเหมือนพัฒนาออกมาแล้วเขาชะงักอันเนื่องมาจากคำตอบก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศก็จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ในส่วนของคำสั่งภายในต้นมีการเปลี่ยนแปลง ในประเด็นหลักที่ผมอยากจะอธิบายให้เห็นภาพ ความพร้อมของใบ ถ้าอย่างในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรเห็นว่านี่มันปลายเดือนพฤศจิกาแล้ว ทุเรียนยังไม่ออกดอกเลยเราก็ไปบีบบังคับน้ำหรือให้น้ำปริมาณที่น้อยลงในสภาพใบเช่นนี้ การปฏิบัติในลักษณะดังกล่าวนี้จะยิ่งทำให้ทุเรียน ไม่ออกดอก หรือออกดอกไม่ได้ อันเนื่องมาจากสภาพใบเขายังไม่พร้อม เพราะฉะนั้น ในส่วนของ ลักษณะของใบ จึงเป็นตัวแปรสำคัญ บางสวนลักษณะบอกว่าใบแก่แล้ว เขียวเข้มแล้ว เมื่อเราบังคับให้เกิดสภาวะความเครียดก็คือเส้นกลางใบตรงนี้จะเป็นสีเหลือง เมื่อเราเอามือบีบลักษณะใบดูใบเขาก็จะดีดตัวและเด้งออกนั่นหมายความว่าเขา มีความแก่ มีความพร้อมลักษณะยอดที่เราเห็นนะครับ ตั้งแต่ในส่วนของช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเย็น เราก็จะเห็นว่ายอดเหล่านี้จะมีอาการตั้งชี้ตรงตลอด กรณีที่เรามีการบีบบังคับน้ำในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่มีส่วนที่ทำให้ใบนั้นแก่เร็วหรือไม่ก็มีส่วนครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือการเสริมสภาวะความเครียดการกำจัดวัชพืชการทำโคนให้โปร่งนะครับก็จะเป็นปัจจัยอีกส่วนหนึ่งที่ไปเร่งให้ทุเรียนได้รับความรู้สึก และก็ สามารถที่จะ ได้รับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในเป็นเรื่องของการออกดอก เมื่อเราทำการควบคุมปริมาณน้ำ ในระดับ ที่บังคับ ซึ่งในการบังคับน้ำก็คือการอดน้ำในภาษาพี่น้องชาวสวนก็คืออาจจะสามวันบ้าง ห้าวันบ้างสี่วันบ้างนั้นแล้วแต่ เมื่อถึงระยะ ตรงจุดที่เราจะสังเกตคือเวลา สิบเอ็ดโมง เช้า เราจะเห็นอาการใบสลด นี่คืออาการที่เป็นการใบสลด ซึ่งบอกให้รู้ว่าในวันรุ่งขึ้น เราจะต้องให้น้ำในปริมาณที่มากหนึ่งครั้ง เมื่อเราให้ปริมาณที่มากหนึ่งครั้งแล้วเราก็จะติดตามอาการไปอีกสามวันถึงสี่วัน ถ้าเราไปติดตามแล้วพบว่า ลักษณะของใบยังปกติ ใบที่ได้รับการกระตุ้นนั้นเขาจะเด้งตัวหรือดีดตัวออกแล้วก็จะเริ่มมีการพัฒนากลุ่มตา แต่ถ้าเราไป ตรวจแล้ว เราไม่พบการเปลี่ยนแปลง เราก็จะทำการ ให้น้ำในปริมาณมากเป็นครั้งที่สอง นี่คือการจัดการน้ำ ย้ำว่าการให้น้ำนั้นเป็นการให้ปริมาณที่มากแต่เราไม่ได้เป็นการให้ถี่นะครับต้องเป็นการเว้นห่าง จนในส่วนของสิ่งที่เราจะเห็นพัดต่อมาเมื่อหลังหลักก็ทุงน้ำไปแล้วใบเขาก็จะดีดตัวออก เด้งสดใสขึ้นมาก็จะเห็นการพัฒนากลุ่มตาดอกอยู่ภายใน ในส่วนของปริมาณดอก ถ้ายังอยู่ในระยะการพัฒนาในระยะแรก ในกรณีของการให้น้ำ เราก็จะเห็นภาพว่า ปริมาณดอกยังไม่พอ ถ้าปริมาณดอกยังไม่พอเราจะให้น้ำอย่างไร เราก็จะให้น้ำในลักษณะของการควบคุมปริมาณน้ำแล้วครับ นั่นหมายความว่า ในระยะเวลาของการบังคับน้ำอาจจะเป็นไปตามที่พี่น้องเกษตรกรได้เคยปฏิบัติ จะเป็นสองวันสามวัน หรือสี่วันก็แล้วแต่ ปริมาณน้ำที่เคยให้มากในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็จะลดลงเหลือแค่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำยกตัวอย่างเช่นเคยให้น้ำหนึ่งชั่วโมงในช่วงกระทุ้งส่งดอกสองครั้งพอเริ่มเห็นการพัฒนากลุ่มตาเราก็จะเริ่มให้น้ำลงเหลือแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีตามลักษณะของดินและโครงสร้าง เพื่อที่จะให้การฟอร์มตานั้น ยังคงเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องแต่จะไม่ปล่อยให้เขาอดน้ำนานเกินไป เพราะการอดน้ำนานเกินไปนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตาดอกชะงัก สิ่งที่เป็นหลักการสำคัญนั้น ถ้าหลังจากที่เรามีการให้น้ำแล้ว พี่น้องจะจะเห็นนะครับว่าลักษณะของใบนั้นเขาจะสดใสขึ้นมาเล็กน้อย บางครั้งถ้าเราให้น้ำถี่เกินไป ผมย้ำนะครับว่าถ้าให้น้ำถี่เกินไปบางครั้งเราอาจจะพบอาการ ที่ยอดจะมีอาการพัฒนาขึ้นมา ดังนั้น เราต้องเอ่อดูแลควบคุมในปริมาณตรงนี้จนกว่าปริมาณดอกเพียงพอแล้ว เมื่อปริมาณดอกเพียงพอแล้วเท่านั้นเราจึงจะทำการให้น้ำเป็นปกติ หมายความว่าระยะเว้นวันเว้นห่าง เคยให้ในระยะพัฒนาผลอย่างไรก็ให้ตามนั้น หรือเอ่อในจำนวนเวลาของการให้ก็ให้ในตรงนั้นซึ่งนั่นต้องปริมาณดอกเพียงพอแล้ว ผมอยากให้ท่านดูภาพนี้เป็นหลักการสำคัญนะครับว่านี่คือสภาพของ ทุเรียนที่ ผ่านการจัดการ และเป็นสภาพใบที่พร้อมต่อการออกดอกและอยู่ในระยะของการออกดอก บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเริ่มเห็นยอดขยับ พี่น้องเกษตรกรครับยอดขยับดอกจะเดินถ้ายอดไม่มีอาการขยับ ดอกจะไม่พัฒนาออกมาเลยเพราะว่ามันเท่ากับว่ามีความเครียดสูงเกินไประดับฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid ต่ำเกินไปให้น้ำน้อยเกินไปดอกก็จะไม่พัฒนาเช่นเดียวกัน แต่ว่าเมื่อเราได้ดอกเพียงพอแล้วเรามีการจัดการน้ำ ถ้าดอกยังไม่พอ เราก็คุมน้ำต่อไปถ้าดอกเพียงพอแล้วเราก็ให้น้ำเต็มที่เราก็จะเห็นการพัฒนากลุ่มตาอย่างต่อเนื่องนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพบมีทั้งแขนงมีทั้งดอกปนกันเราไม่ต้องไปสนใจในเรื่องของแขนงเพราะคำสั่งภายในเขามีการสั่งการให้พัฒนาเป็นตาดอกเขาก็จะเป็นตาดอก ในส่วนของเมื่อหลังจากที่เราขึ้นน้ำเต็มที่ เราจะเห็นการพัฒนาตาดอกพัฒนาอย่างรวดเร็ว ถ้าเราอยู่ในระยะนี้ และยังควบคุมปริมาณน้ำต่อไป ดอกในกลุ่มนี้อาจจะมีการหยุดการพัฒนาได้แต่ก็จะไปเกิดในกลุ่มตาใหม่ นั่นคือการเพิ่มปริมาณ เพราะฉะนั้นการคุมน้ำในระดับที่เหมาะสมก็จะเป็นการเพิ่มปริมาณตาดอกแต่เมื่อ ปริมาณดอกเพียงพอการกระทุ้งน้ำหรือการจัดการน้ำก็จะเป็นการส่งให้ดอกนั้นเคลื่อนตัวออกมาและก็มีความยาว นี่คือประเด็นในเรื่องของเทคนิคในการจัดการน้ำเพื่อที่จะให้เขาพัฒนาออกได้ออกมาได้ในสภาพที่ต้นพร้อมแล้ว กรณีของปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ ในการส่งเสริมการออกดอกก็คงเป็นปัจจัยที่เราคงใช้ในจุดเดิมก็คือโพแทสเซียมไนเตรตหรือ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ในอัตรา หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนและอะโทนิกพ่นไปที่ในตำแหน่งใต้ใบและท้องกิ่งเราก็จะเห็นการพัฒนาในการเพิ่มปริมาณดอก เมื่อดอกออกมาแล้วเราค่อยไปจัดการบำรุงต่อไปนี่คือสาระคำตอบในคลิปนี้สวัสดีครับ